ส่องโฉมหน้าเอ อุไรมนัส แฟนสาวหล่อฝนธนสุนทรจากแดนเซอร์ในวง สู่หวานใจดีกรีผู้จัดการส่วนตัว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างฝนธนสุนทร ที่กลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังถูกแฟนสาวหล่ออย่างเอ อุไรมนัสทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางรายการวูดดี้โชว์ซึ่งทางด้านสาวฝนได้เผยความรู้สึกเอาไว้ ว่ารู้สึกตกใจไม่คิดว่าเขาจะกล้า เรื่องการแต่งงานเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิง ถึงแม้ว่าเรามองว่าไม่ใช่บทสรุปของชีวิต แต่เป็นอะไรที่ชื่นใจ ขอบคุณเอมากๆนะ ความรู้สึกของฝน มองว่างานแต่งงานไม่สำคัญ แต่มันสำคัญสำหรับเขา ถามว่าอยากจัดงานแต่งงานไหมก็อยากจัด เพื่อที่จะให้เขามีความสุข ในขณะที่ทางด้านเอ อุไรมนัสกล่าว เมื่อก่อนเป็นแดนเซอร์ ชอบเสียงเขา ชอบความน่ารักร้องเพลงเพราะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาอยู่เคียงข้างกัน พอเขาเปิดโอกาสให้เราก็ได้คบกัน คอยดูแลกันมาตลอด ตอนแรกมี plan จะแต่งงานในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เราคุยกันว่าวันที่ 19 มีนาคมจะเป็นวันครบรอบ 18 ปีเต็ม เดี๋ยวเราจัดงานแต่งเล็กๆในกลุ่มเพื่อน แต่พอมีโควิดก็ล้มเลิกไปก่อน แต่ตอนนี้ยังอยากแต่งอยู่ อยากอยู่ดูแลพี่ฝนตลอดไป รักยังไงก็รักอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าเอ อุไรมนัส แฟนสาวหล่อของฝนธนสุนทรจากแดนเซอร์ในวง สู่หวานใจดีกรีผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งงานนี้โฉมหน้าเต็มๆของเอ อุไรมนัสจะหล่อขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ